เป็นไงมั่งจ้าวันนี้
โอ้ยอร่อยหวานฉ่ำ
โอ้โห
ใหญ่กัดไปแล้วครึ่งลูกนะคะขอโทษ
เดี๋ยว มันสตรอเบอรี่หรือฝรั่งวะเนี่ย
เจ็บมากขาย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนก็
จะ
มาเก็บสตรอเบอรี่อีกแล้วนะคะ
ต่อไหมคะ เอาค่ะ
<laughs> มีเยอะอยู่แล้วนะคะ
ทั้งสวน
เดี๋ยว ทางสวนนี้ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ วันนี้เรามาที่จังหวัดไซตามะนะคะ อำเภอคาสึกาเบะ นะ เดี๋ยวเราเข้าไปในสวนกันค่ะ
狩りのできる場所なんですけれども、えっと、真ん中の柱が立っているところより、えっと、左側がイチゴ狩りができる場所になっております。あとですね、えっと、ハウスの中少しあの、蜂が飛んでおりますが、あの、強い刺激を与えないようにだけお願いいたします。あとはですね、えっと、イチゴの取り方なんですけれども、あの、本当にヘタの下まで真っ赤になったイチゴが食べ頃のイチゴになりますので、
ก่อนที่พวกเราจะลงมือ เก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาแนะนำ
でこちらですと、えっと、このように
วิธีการเด็ดสตรอเบอรี่นะคะ
食べ頃のイチゴになっています。で、ちょっとあの、ヘタの上の部分ですね、優しくつまんでいただいて、手前側にこう持ってくるように、ひねるようにしていただけますとうまく取れますので、やってみてください。
ไงมั่งจ้าวันนี้
โอ้ยอร่อยหวานฉ่ำ
โอ้โห
ใหญ่กัดไปแล้วครึ่งลูกนะคะขอโทษ
เดี๋ยว มันสตรอเบอรี่หรือฝรั่งวะเนี่ย
หน้า
มันลูกใหญ่ใหญ่
หน้าฉัน หน้าฉันน่ะเล็กกว่าสตรอเบอรี่
สวนนี้ไม่ผิดหวังเนาะ
เออสวนนี้ไม่ผิดหวังแดงถูกไปหมดทั้งสวนเลยนะคะวันนี้เรามาโชคดีมากอากาศก็ดี
วันนี้วันนี้ไม่ต้องเกรงใจนะหนูเลี้ยง
<laughs> เจ้าของสวนมาเอง <laughs> นี่คือเจ้าของสวนมาเองค่ะ
ซากุระพันธุ์นี้อร่อยเนาะซากุระเนาะเนี่ยอร่อยมาก
มันไม่
ใช่ไหม ดูเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ น่าเอว่าเหมือนไอ้โทมาโตะ มะเขือเทศอ่ะ ที่สวนสตรอเบอรี่แห่งนี้ก็จะดูสะอาดสะอ้านนะคะ เราสามารถเด็ดสตรอเบอรี่ไม่ต้องล้างทานได้เลยนะคะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เราได้ เลือกเก็บรับประทานนะคะโยซุโบชิ อามาโอโตเมะ เบนิโฮเปะ แล้วก็คาโอริโนะนะคะ แต่ละสายพันธุ์ความอร่อยของเขาก็จะมี เอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ แล้วแต่คนชอบ แต่คุ้มมากค่ะ คุ้มจริงๆค่ะ ที่สวนนี้นะคะ ราคาเข้าก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยนนะคะ ผู้ใหญ่ราคาของผู้ใหญ่ เรียกว่ามาสวนนี้สุดคุ้มจริงๆค่ะ แบบจุกๆเลยนะคะ น้องเอิญ วันนี้อัดวิตามินซีเข้าไปกี่โดสแล้วคะ ฮะ
กินอิจิโงะต้องให้ลูกเบี้ยวๆอย่างเงี้ย มันจะหวาน
อ่ะลองดูซิหวานจริงเปล่าพิสูจน์ซิ
หนูว่าถ้าลูกใหญ่เป็นนิฮโปเปะจะหวาน
อืม
จริงเหรอ
อร่อย
แต่ว่าถ้าลูกเล็กๆหนูว่าโย
นี่ขนาดยังไม่สุกนะ
เหรอ
ซุโบชิกับคาวาริโนจะหวาน
เขาบอกว่า
ใช่ไหม
ถ้าสวยมากอ่ะ มันจะสมบูรณ์เกินไป
เอาเหรอ
ถ้าสมบูรณ์เกินไปหมายถึงได้น้ำเยอะ
อันนี้ผู้
แต่ถ้าลูกเบี้ยวๆบูดๆเนี่ย
ผู้
มันจะเป็นลักษณะที่ว่ามันต้องเก็บ เก็บอาหารมากักไว้ในตัวมันเพื่อบำรุงให้มันอยู่รอดมันเลยหวา
อันนี้ ผู้เชี่ยวชาญสตรอเบอรี่นะจ๊ะ
น ดูบ่อยกินบ่อย
ดูบ่อยกิน
พูดตามที่ทีวีเขาบอกนะ แต่ก็กินแล้วก็อร่อยจริงอ่าอร่อย
<laughs> ก็พูดมาแล้วมาพิสูจน์ใช่ไหมคะ นะคะ อือหือโอ้ยโซ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทานสตรอเบอรี่หรือว่าสตรอเบอรี่หรือว่าอิจิโงะนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกอิจิโงะ นี่ วิธีทานนะคะเขาก็ อืม ฉ่ำๆหวานหอม อร่อยมาก แล้วก็ตามด้วยนี่ อืม อร่อยค่ะ นี่อันนี้เป็นพันธุ์ อามาโอริ
เอามา
<laughs> อามาโอโตเมะนะคะ ลูกเขาก็ใหญ่ๆวิธีเด็ดก็เหมือนกันค่ะ เด็ด
อามาโอโตเมะ
ตรงนี้ นะคะ นี่ลูกใหญ่มาก แล้วก็หวานมากด้วยเอายาย ยายเป็นคนกินเนาะหนูกินอิ่มแล้ว
ดูเอามายัด มันน่าจะกรอบเพราะว่ามันก็เสียงดังก๊ก
แต่หนูชอบกินอันนี้นะหนูชอบกินลูกเล็ก
ไม่เราก็ต้องลอง
ลูกเล็กลูกใหญ่ก็มีนะคะ
ทุกรุ่นทั้งใหญ่ทั้งเล็ก
โด
อืมอืม
เป็นไงยาย
หวานแล้วก็กรอบด้วย
ได้ข่าวว่าอยากมีลูกเขยสวนสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ไปสวนไหน
วันนี้โอกาสเลย
ผลไม้ดีไปที่ไหนถ้าอันไหนอร่อยก็อยากได้ลูกเขยตรงนั้น
โอกาส อืม
เอามาจากไหนเมื่อกี้
นี่
หวาน
นั่นข้างหลังสองสามลูกนะ
หวาน
พันนี้เพิ่งจะเคยกิน
เนาะ
อันนี้กรอบ
อืม
กรอบเนาะ
หอมด้วย
กรอบ
หวานเนาะ
พันพันนี้เพิ่งจะเคยกินนะเนี่ย
ใช่พอน้าเอกินตรงนั้นน่ะป้าก็เลยลองชิมอันนี้ ให้ป้าถามพันธุ์อะไรมัน
อันนี้หวาน
อืม
หวาน
หวานนิ่ม
อันนั้นหวานนิ่มอันนี้หวานกรอบ
นี่หวานกรอบ อืม
เนาะ
อืมอืมอืม
จำชื่อไว้นะคะ
ถ้าอยากกินน้ำน้ำลูกใหญ่ๆนะว่า
อืม
อืม
เป็นนิฮงเปะจะอร่อย
ถ้าเกิดว่าใครชอบอ่าพันธุ์ที่แบบน้ำน้ำลูกใหญ่ๆนะคะดู
แบบน้ำ
ดูค่ะ
อันเนี้ยน้ำน้ำลูกใหญ่ๆพันธุ์ใหญ่ๆ
นี่ค่ะ นะคะ
อันนี้จะฉ่ำน้ำ
แล้วก็
ก็หวานหวาน
จะหวานแล้วก็จะมีความเปรี้ยวแทรกเข้ามา
อืม
นิดๆนะคะ นี่นะคะ
ไม่กรอบไม่ นั่นไงน้ำเยอะ
อืม
<laughs> น้ำพุ่ง
น้ำเยอะใช่น้ำเยอะ
<laughs> อันเนี้ยกรอบ
ลูก
พันนี้
พันพันนี้ต้องกินลูกใหญ่
อืม
อืมอืม
อันนี้ต้องกินลูกใหญ่ค่ะ
ใช่
น้ำ
วันนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
อิ่ม
สามสิบนาทีเหมือนน้อยนะคะ แต่ก็แค่ สิบห้านาทีก็ไปแล้วค่ะ
มาถึงลิ้นปี่ลูกใหญ่ๆนั่นเลย
จุกตรงนี้แล้วค่ะ แม่เวลา สามสิบ นาทีนี้รู้สึกว่าจะน้อยไปนะคะ แต่เราก็อิ่มแบบจุกๆเลยนะคะ หลังจากนั้น เราก็มาซื้อกลับบ้านด้วยค่ะ สตรอเบอรี่บางสายพันธุ์ที่เขาวางขายนะคะ ก็ไม่มีให้เราได้เก็บบุฟเฟ่นะคะ เราก็ต้องมาซื้อกลับบ้านกันค่ะ ว่ากันว่าสตรอเบอรี่เขาจะมีความหวาน ความหอม และความอร่อยมากๆ อยู่ในช่วงเดือนมกรา กุมภาไปจนถึงต้นมีนานะคะ สำหรับใครๆที่ชื่นชอบสตรอเบอรี่เป็นพิเศษ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ คลิปหน้าเราก็ยังจะไปเก็บสตรอเบอรี่ แต่จะเป็นสวนไหน ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ โปรดติดตามนะคะ บ๊ายบาย มาตาเน